สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครเองนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 3 นะกับ OKX Port บน OKEX นะ วันนี้ก็พอร์ต อันเดิมเนี่ยพอร์ตจริงๆ อันนี้เนี่ยก็มีมูลค่าตั้งแต่เริ่มต้นนะ105 ดอลลาร์นะตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 289 ดอลลาร์แล้วนะ แต่ปัจจุบันณวันนี้นะก็เหลือเพียง 13 ดอลลาร์นะ เมื่อ 2 วันที่แล้วยังเหลือ 6 6 70 ดอลลาร์เนี่ยนะ ก็เล่น margin แต่พอร์ตนี้เนี่ยผมมาไว้เปิด margin อย่างเดียวตอนนี้ก็ติดลบไปถึง 96 นะ เทรด margin แต่พอร์ตตัวนี้ผมไว้เทรด margin นะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 313 วันนะที่ผมเปิดเทรดนี่เห็นไหมนี่เข้ามาเทรดเนี่ย313 วันนะ ก็มาดูหลักๆนะ ตอนนี้ก็ ถ้าบนมือถือนะ ก็จะเห็นรูปนัดอย่างนี้โชว์เลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นบนมือถือเนี่ยมันจะ ย้อนกลับไปได้แค่ประมาณ 6 เดือนนะ แต่ว่าผลรวมโดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ เงินลงทุนก็ประมาณ 298 เนี่ยดอลลาร์เนี่ย2 วันที่ผ่านมาเพิ่งใส่ ไป1,000นะ <laughs> นี่ตอนนี้ก็เหลือ 16 US ดอลลาร์นะ 16.5 นะ ถ้าไปดูช่วงเวลาตรงนี้นะ ช่วงเวลาที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยประมาณเดือนสิงหาเนี่ย ก่อนช่องจะโดนปิดเนี่ยอีก 2 เดือนนะช่องแรกโดนปิดไปนะ ก็เริ่มลงทุนแถวๆว่ามาเดือนสิงหานี่ก็จะเดือนสิงหาอีกรอบนึงแล้วนะ ก็ประมาณเนี่ย313 วัน ตอนนี้ที่เหลือเหลืออะไรมั่งนะ ตอนนี้ที่เหลือก็เหลือ EOS จริงๆที่มันเหลือ EOS ก็คือจริงๆผมตั้ง margin เอาไว้แล้วว่าตั้งซื้อไม่พอนะ จริงๆเนี่ย มันซื้อไม่พอ แล้วก็เลยมันซื้อตอน 13 ดอลลาร์นะ แล้วผมก็มาเปิด margin ใหม่ไม่เข็ดนะ และ อันนี้ล้างพอร์ต etc เนี่ย คือตั้งไว้แล้วซื้อไม่พอนะ ก็ไปซื้อตอน 13 ดอลลาร์เนี่ยแล้วก็เพิ่งเปิด margin ใหม่นะ ก็ไปดูจริงๆนะ พอร์ตจริงๆก็ประมาณนี้เห็นไหม เปิดมา 13 315 วัน313 วันในการเล่นนะ พอร์ตก็ขาดทุนเจ๊งเจ๊งนั่นนับนะมีช่วงหนึ่งนะที่กำไรอยู่เนี่ย <laughs> ช่วงต้นปีนะ ตอนนี้ก็แต่เราก็เล่นที่ความเสี่ยงสูงนะแล้วก็ยอมรับนะแล้วนี่เห็นไหมว่ามันเริ่มต้นที่สิงหา อันนี้ก็จะสิงหาอีกรอบแล้วนะ ไปดูพอร์ตคร่าวๆตอนนี้ก็เหลือ 13 ดอลลาร์นะ จริงๆเหลือ 13 ดอลลาร์ตอนนี้ ตลาดมันขึ้นมาแล้วนะ ตัวที่ผมเล่นมันก็ขึ้นอยู่นะ เหลือแค่2ตัวตอนนี้นะ จริงๆ ถ้าช่องเก่ามุมาก่อนทำไว้หลาย EP มากแต่ช่องมันโดนลบไปนะ ช่องเดิมนะ งานออนไลน์ออดร้อยโดนลบไปก็เลยมาสร้างช่องใหม่เลย มันก็มีแค่ประมาณ 2-3 EP แค่นั้นนะ ตอนนี้ก็นี่เห็นไหมว่าเริ่มซื้อเนี่ยแถว 0.58 นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเริ่มซื้อนี่เริ่มต้น 0.573 ตอนนี้ก็ 0.58 ก็มีกำไรประมาณ 10% ก็ 1 EOS นะ ตอน 1 EOS ก็ประมาณนี่ ครึ่งดอลลาร์เศษๆนะ และ ETC ก็ซื้อแถวๆ15 นะ 15.05 นะ ก็นี่นะ ก็ประมาณนี้ ก็พอร์ตโดยรวมตอนนี้ก็ จาก 13 จากเดิม 12 เศษๆนะ ก็ขึ้นมาเป็นน่าจะ 16 แล้วมั้ง ล่วงลงมา <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ ก็เล่นสนุกสนุกไม่ต้องคิดมากนะ เราก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ เราก็ไม่ได้ใส่ที่แบบ 200-300 ดอลลาร์ เราก็ใส่ที่ 30 นะ ไม่ 30 เราก็ใส่ที่ 15 ดอลลาร์ก็ประมาณ 600 นะ ก็ไม่ได้เล่นเยอะอะไรเล่นแบบเอามาทำ YouTube ด้วยเล่นเพื่อความบันเทิงแล้วหวังรวยนะ <laughs> เดี๋ยวก็ทิ้งไปนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง มันก็ไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นที่เล่นแล้วจะ กำไรเนี่ย พวก เปิดคอร์สน่าจะหน้าหงายกันเลยละมั้งเมื่อคืนนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขายของก็เล็กน้อยใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียง1นาทีใช้มือในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน 30 นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงนะ เปิดมา 5 ปี OKX เว็บเทรดคริปโตนะ เปิดมา 8 ปีเว็บต้นนะ OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครและเทรดดูนะครับ KuCoin ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปีนะ KDDO ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ 10 ปี สามารถฟาร์ม KUB Coin และฟาร์มเหรียญอื่นๆได้ LBank ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา 8 ปีนะครับ แล้วก็ Mobox ก็เกมสร้างรายได้นะ เกม NFT แต่ว่าคอยเล่นเกมได้เงินจริงสายที่ห้ามพลาดนะคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย